เจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมเรื่อง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ ชาวพุทธเราเมื่อไม่ได้ศึกษาคำสอนแล้ว ก็มักจะไม่เข้าใจว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่ควรบูชา สิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่ควรบูชาจนเป็นเหตุให้ผู้ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ บูชาสิ่งที่ควรบูชาบ้าง บูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชาบ้าง อาตมาจะขอกล่าวถึงการบูชาก่อน การบูชาในพระพุทธศาสนานี้ ท่านกล่าวไว้สองประเภทคือ 1. อามิสบูชา คือการบูชาด้วยสิ่งของ เช่นการบูชาด้วยดอกไม้ ธูป เทียน และปัจจัยสี่ 2. การปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการปฏิบัติ เช่น การทำความเคารพนบนอบ การไหว้พระสวดมนต์ การสมาทานรักษาศีล การฟังธรรม การปฏิบัติธรรมเป็นต้น บุคคลที่ควรบูชานั้นมีปรากฏในหนังสือมังคลัตถทีปนีภาคที่1ว่า พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวก อาจารย์ อุปัชฌายะ มารดาบิดา และครู เป็นต้น ชื่อว่าบุคคลที่ควรบูชา เหตุที่ท่านกล่าวไว้เช่นนั้น ก็เพราะว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่สาวกทุกหมู่เหล่าควรบูชา เพราะพระองค์ทรงมีพระคุณมาก จนหาที่เปรียบมิได้ เนื่องจากพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ออกแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อได้พบหนทางพ้นทุกข์แล้ว พระองค์ก็ทรงนำมาตรัสสอนแก่สาวก และสาวกของพระองค์ก็นำคำสอนนั้นไปสอนให้แก่ผู้คนต่อไปอีกเป็นจำนวนมาก จนทำให้ผู้คนเป็นจำนวนมากนั้นได้รับประโยชน์จากพระองค์ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระคุณต่อสัตว์โลกเป็นอย่างยิ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า แม้ท่านจะตรัสรู้แล้ว ไม่ได้ปรารถนาที่จะแสดงธรรมต่อใครๆก็ตาม แต่การบูชาต่อพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นก็มีอานิสงส์มาก ดังที่ปรากฏในนิทานธรรมบทหลายๆเรื่อง พระสาวก พระสาวกก็คือผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า จนได้รู้เห็นตามพระพุทธเจ้า แล้วนำคำสอนนั้นมาสอนให้แก่ชนรุ่นหลังสืบต่อกันมา เราจะเห็นได้ว่าแม้พระพุทธเจ้าจะทรงปรินิพพานไปนานแล้ว แต่คำสอนของพระองค์ก็ยังคงมีให้ผู้คนที่สนใจได้ศึกษาและปฏิบัติตามจนถึงทุกวันนี้ นี่ก็เป็นเพราะพระสาวกนั่นเองที่เป็นผู้สืบทอดคำสอนต่อๆกันมา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ศิษย์ควรบูชา เพราะครูอุปัชฌาย์อาจารย์นั้นเป็นผู้ที่แนะนำให้ศิษย์รู้จักสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นต้น ตลอดจนนำศิษย์ให้เข้ามารู้จักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะทำให้ศิษย์นั้นได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มารดาบิดา ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อบุตรเป็นอย่างยิ่ง เพราะอาศัยมารดาบิดาเท่านั้น บุตรและธิดาจึงจะได้ความเป็นมนุษย์ และเติบโตมาได้ จนกระทั่งได้มีโอกาสในการสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศล ตลอดจนโอกาสในการได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปจนถึงการเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิต ฉะนั้นแล้ว มารดาบิดาจึงชื่อว่าเป็นผู้ที่บุตรธิดาควรบูชา เพราะมีคุณต่อบุตรธิดาเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าตลอดจนถึงมารดาบิดานั้น ท่านเรียกว่าเป็นผู้ควรแก่การบูชา เพราะว่าท่านเหล่านั้นได้ทำประโยชน์ให้กับเราไว้เป็นอย่างมาก ฉะนั้นแล้วสาธุชนผู้ปรารถนามงคลในชีวิต ก็พึงทำการบูชาต่อบุคคลที่นำประโยชน์มาให้ ซึ่งควรแก่การบูชา คือพระพุทธเจ้า พระสาวก ครู อุปัชฌาย์ อาจารย์ และมารดาบิดา เพราะว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้